สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ แรงนี้ครับสิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ กับบรรยากาศลมในจักหน่อยเย็นๆนะครับ เมื่อคืนนี้ครับไปไต่ปูมาครับเป็นปูนาแรกนะครับ ปูนาหนาวนะครับ กสิมื้อนี้สิมาทำเมนู อ่อมกับปูนะครับอ่อมอีปูนะครับใส่บักฮุงเฮิมนะครับ แล้วมึงโตปูแล้วน่าจะมั่นอยู่ครับพี่น้องครับไปไต่มาเมื่อคืนนี้นะครับ มึงพี่น้องโอ้ยเป็นตะมันอยู่นะครับ ปูแดงออกแดงๆนะครับ ปูนานี่มันครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่น้องครับเราต้องมาแกะดองปูออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาตำนะครับตำใส่ครกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะปูก่อนครับพี่น้องครับสิว่ามึงว่ารสชาติที่เป็นยังไงสำหรับอ่อมอีปูนะครับ ในมื้อนี้ ครับพี่น้องครับ หลังจากเขาแกะ กระดองออกแล้วนะครับก็ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เตรียมที่จะโขกหรือว่าตำนะครับ เตรียมที่จะตำนะครับ เพื่อที่จะเขาจะได้คั่นเอา นะครับ เอาน้ำมันของปูนะครับ มาออมนะครับ ส่วนท่านี้ก็จะเป็นกระดองที่เขาแกะออกครับมึงพี่น้องครับ มันปูเหลืองนะครับ มันคักพี่น้องอีปูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโขกก่อนครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเขาก็จะตำนะครับตำส่วนที่ ด้านท้องมันนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปคั่นน้ำนะครับ คั่นน้ำมันปูนะครับ มาออมนะครับ ตัวนี้ใกล้ใกล้จะได้ที่แล้วครับเดี๋ยวละเอียดแล้วเขาค่อยมาคั่นไปพร้อมกันครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาพาพี่พี่น้องมาคั่นน้ำข้าวนะครับคั่นน้ำปูนะครับขออนุญาตตามกันพี่น้องครับ ตำประมาณนี้ครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ก็เตรียมตัวคั่นน้ำนะครับ หลังจากเขาตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับเขาก็มาทำเอาใส่เนื้อกองกะทินะครับ เพื่อที่ คั่นเอาน้ำมันนะครับน้ำปูนะครับ นี่กำลังกองนะครับ มันครับพี่น้องครับอีปูอีปูย่ำแรงนะครับ มัน มันนี่เมนูนะครับวัดสีอ้อมอีปูนะครับ ใส่บักฮุงเฮิมแล้วก็ ใส่ปลาดุกในจักหน่อยนะครับ ผักซีลาวนะครับ พาพี่พน้องมากินอาหารอีสานนะครับแซ่บๆนัวๆนะครับ อ่า เขาเติมเดี๋ยวเติมน้ำไหมนะครับ มันยังข้นอยู่นะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเขาคั่นน้ำข้าวแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้กระดองปูครับมันมันมันปูนะครับเขาก็จะ แคะเอามันมันลงไปนะครับปนกันไปนะครับ เพื่อเพิ่มความมันนะครับ มือแคะเอาเลยครับพี่น้องครับ นี่แคะแบบนี้นะครับ ตามสะดวกครับพี่น้อง นี่มันปูเหลืองครับ ส่วนกระดองนะครับกับเศษปูที่เขาตำไว้อย่าถิ่มเด้อพี่น้องอย่าถิ่มนะครับ เอาไปหมักไว้สักมือสองมือนะครับเอาไปใส่บังลั่นดักปลาไหลเข่าวักย่างดีเลยครับพี่น้องครับ สูตรนี้ครับ เศษปูเศษกระดองปูนี่เอาไปหมักนะครับมันมีกลิ่นเหม็นแน่จังน้อยเอาไปใส่บังลั่นนะครับปลาไหลเข่าอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ
เปิดละ
ครับพี่น้องครับ นี่เป็น น้ำปูนะครับ ที่ทำการคั่นแล้ว ส่วนเหลืองๆนั่นก็เป็นมันจากกระดองนะครับ นี่คือวัตถุดิบหลักของเฮานะครับ ก็คือน้ำปูนะครับ มื้อนี้วัตถุดิบ ผมก็จะใส่นะครับ เสริมปลาดุกแหน่จังน้อยนะครับผู้ลางคนก็ใส่ผู้ลางคนก็บ่ใส่นะครับบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังครับ พี่น้อง แค่มันปูนี่ก็แซ่บพอแห้งแล้ว ก็มีบะฮุงเฮิมนะครับ พี่น้องครับ บะฮุงเฮิมเก็บจากสวนนะครับ มีผักซีลาวนะครับ หอม ผักอีตูนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบหลักนะครับ พี่น้อง วัตถุดิบหลักสำหรับการอ่อมปูในมื้อนี้ครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราเอาหม้อไปข้างเตากันเลยครับ รอมึงว่าสีหอมหรือว่าแซ่บปานใดนะครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาข้างหม้อนะครับหม้อก็เริ่มจะเดือดได้ที่นะครับก็จะเห็นความมันเหลืองของอีปูนะครับ ของปูนะครับ คนๆออกมาเป็นตอนลักษณะนี้นะครับ อันดับแรกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ ก็คือนี่ครับ น้ำปลาร้านะครับ อาหารอีสานขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำปลาร้าไปพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับ ปลาร้าแซ่บปลาแดกนัวนะครับ พี่น้องใส่ลงไปก่อนเลยก่อนหมูก่อนพวกนะครับของมันแซ่บต้องใส่ก่อนหมูนะครับ
ลงน้ำไปทิ้งกับแม่
มักหลายใส่หลายครับ ผมก็มัก ให้มันออกกินน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าในจักน้อยนะครับ อาหารอีสานมันก็สิแซ่บนะครับ พี่น้อง คันใส่พ่อกระเทือนนี่มัน มันบ่แม่นอีสานแท้นะพี่น้องเนาะพี่น้องว่าบ่นะครับ ตอนนี้เขาก็ หม้อกระเดือดนะครับ เดี๋ยวเราตักฟองออกจักหน่อยนะครับ เป็นฟองอากาศนะครับ เพื่อที่จะให้อาหารมันน่ารับประทานนะครับ พี่น้องครับ ตามด้วยผงนัวครับพี่น้องครับผงชูรสสิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้มักหลายใส่หลายนะครับ ตามสูตร เกลือครับพี่น้องเกลือครับ เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะตัดข้าวให้นัวนะครับจะได้ใส่น้ำปลาน้อยๆตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยนึงนะครับ พี่น้อง อ้าวน้ำปลาเบิดตัวนี้ อ้าวน้ำปลาเบิดตัวนี้ ซื้อน้ำปลาได้เร็วน้ำปลา ครับหลังจากเขาปรุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่นะครับใส่ผักลงไปก่อนเลยครับบักฮุงเฮิมนะครับ ฮุงเฮิมใส่ลงไปเลยนะครับ ปลาเขาจะใส่ที่หลังนะครับเพื่อไม่ให้ปลาเปื่อยเกินไปนะครับให้ให้บักฮุงมันสุกก่อนนะครับพี่น้อง ใส่บักฮุงเฮิมลงไปแล้วนะครับ เริ่มจะมีกลิ่นหอมนะครับ ครับ ได้ที่แน่จักหน้อยแล้วครับบักฮุงกับใส่ปลาลงไปครับพี่น้อง เพื่อเพิ่มตอนนะครับสำหรับคนมักกินตอนนะครับบ่ใส่ก็ได้ครับปลาดุกนะครับหรือว่าปลาแนวอื่นใส่แนวอื่นก็ได้นะครับหรือว่าบ่ใส่เลยก็ได้นะครับ แค่ปูกับบักฮุงฮุงเฮิมนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ อ่าใส่ไปแล้วบ่ต้องคนนะครับเดี๋ยวมันจะข้าวรอน้ำเดือดก่อนนะครับพี่น้อง ปลาเริ่มเดือดน้ำเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่งไปค้นมันเดี๋ยวจะเข้านะครับ พี่น้องครับ พอปลาสุกแล้วเฮานะครับก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับว่าจะเป็นหัวหอมผักอีตูนะครับรวมผักที่เฮาต้องการอยากจะใส่ลงไปนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหอมนะครับเหลืองมันนะครับ ใส่ผักลงไปแล้วหอมผักอีตูหอมผักชีลาวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอซิมมันก่อนเป็นยังไง หืม คักขนาดอีพออีแม่เอ้ย สุดยอดครับพี่น้องครับสำหรับเมนูอ่อมปูมื้อนี้ครับมาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง กินข้าวแลงน้ำกันนะครับอ่อมอีปูอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ คน สำใดสำนึงบ่ได้กินง่ายๆเด้อครับอีปูนะครับสำใดสำนึงบ่ได้กินง่ายๆขอฝากติดตามอ่าให้กดติดตามนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับอีสานบ้านเฮานะครับ ถ้าเป็นเพจกับเพจที่นี่โคกลอยนะครับ มีเรื่องเล่าวดีๆมาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับ ขอบคุณพี่น้องอีกเท่านึงนะครับที่ให้การติดตามนะครับสำหรับอีสานบ้านเฮารวมถึงที่นี่โคกลอยนะครับตอนนี้นะครับเตรียมกินข้าวก่อนนะครับกินคำ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้เมนูอ่อมปูนะครับมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตกินข้าวสกอนนะครับ